ผู้หญิงคนนี้ลั่นไกยิงกระสุนจนหมด ก่อนจะชักปืนกลมือออกมา แต่ทว่าผู้ชายคนนั้นกลับยังคงยืนนิ่งไม่หวั่นไหว แม้กระทั่งตอนที่เธอยิงใส่กระจกตรงหน้า มันก็ไม่แตกสักนิด เธอจึงเดินเข้าไป เคาะมันแรงๆด้วยท้ายปืน ขณะที่อีกฝ่ายยังคงถ่ายโอนข้อมูลอย่างใจเย็น ทันใดนั้น เธอเหลือบไปเห็นหน้าจอที่อยู่ห่างออกไป และตระหนักว่าข้อมูลกำลังจะถูกขโมย เธอตัดสินใจเปลี่ยนวิธีโจมตี ในขณะเดียวกัน ระบบร้องขอการตรวจสอบลายนิ้วมือ ชายคนนั้นรีบลากศพมาใช้แทน ส่วนเธอก็หยิบอาวุธขึ้นมา แล้วขยับเข้าใกล้กำแพง เพื่อทดสอบความหนาของมัน เสียงสแกนดังขึ้น ระบบเริ่มทำงานใหม่อีกครั้ง ขณะที่เธอกราดยิงใส่กำแพงจนกระสุนหมด ชายคนนั้นก็ดึงปืนขึ้นมา มองแถบบรรจุกระสุนด้วยท่าทีกระวนกระวาย ทันใดนั้น เธอสังเกตเห็นปุ่มควบคุมประตูเหล็กอยู่ใกล้มือ ชายคนนั้นก็ยืนรออยู่ไม่ไกล เธอจึงกดมันลง และการต่อสู้ด้วยกระสุนที่ดุเดือดก็ปะทุขึ้นในทันที